สวัสดีครับ จากสภาวะเหตุการณ์ที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่ แสดงให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจที่เรากำลังพบเจอในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผมจะสร้างภารกิจขึ้นมาเพื่อให้น้องๆได้ไปตามหาชุมชนต้นแบบพอเพียง ภารกิจที่ 1 ให้ไปตามหาชุมชนต้นแบบพอเพียง ภารกิจที่ 2 ให้ไปตามหาบุคคลพอเพียงที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้น และภารกิจสุดท้าย ให้ไปตามหาสถานที่สำคัญหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีในชุมชน เราไปติดตามดูกันว่าเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปหาบุคคลพอเพียงนะครับ นั่นก็คือป้าพิมพ์ของเราเองนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปหาป้าเขากันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับเราก็มาถึงณที่ บ้านป้าพิมพ์แล้วนะครับ หมดเวลาของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ เชิญพบกับผู้ดำเนินรายการของเรา ท่านต่อไปได้เลยครับ
ค่ะขณะนี้นะคะเราก็มาถึงปากทางเข้าบ้านของป้าพิมพ์แล้วค่ะ ซึ่งเราเอารถเข้าไปไม่ได้นะคะ เราต้องเดินเท้าเข้าไปค่ะ
ค่ะ เรามีของฝากมาให้ป้าพิมพ์ด้วยค่ะ ซื้อจากเซเว่นเลยนะคะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ สังเกตดูว่า สองข้างทางป้าเขาจะปลูกต้นไม้อะไรไม่รู้ไว้เยอะแยะมากมาย เนี่ย ตรงเนี้ย ต้นยางพารานะคะ ปลูกในภาคเหนือ โตเหมือนกัน สูงด้วย
ค่ะ แต่ที่สังเกตโดยรอบๆดูแล้วนะคะ ผักที่ปลูกก็จะเป็นพืชผักที่สามารถกินได้ค่ะ
ป้าพิมพ์คะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคือป้าพิมพ์บุคคลพอเพียงนะคะ ที่เราตามหากัน เรามานั่งพูดคุยกับคุณป้าดีกว่าค่ะ
ของฝากค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
ป้าพิมพ์มีแนวคิดอย่างไรกับเศรษฐกิจพอเพียงคะ
อ๋อเริ่มต้นจริงๆแล้วที่ ได้มาทำเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะเนื่องจากที่อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ 40 ใช่ไหมคะพอดีวันที่ 4 ธันวาก็ได้ฟัง ในหลวงท่านให้ข้อคิดกับคนไทยทั้งประเทศเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ใช่ไหมคะ ป้าพิมก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็มีความคิดว่าก็เชื่อมั่นในคำพูดของในหลวงที่เตือนสติคนไทยทั้งประเทศว่าเราไม่ควรจะเป็นเสือเราเป็นอะไรก็ได้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำเกษตรเราก็อยู่ได้แบบยั่งยืนก็เลยมีความคิดว่าเราอยู่มาตั้งแต่เด็กเราก็อยู่ได้เราไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกเลยเราอยู่ได้ในสังคมของเรามันก็น่าจะเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ
ค่ะงั้น แม่พิมพ์ช่วยพาไปดูที่แม่พิมพ์ทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย
ค่ะนี่ก็เป็นผักที่ป้าพิมพ์ปลูกนะคะ นี่คือบวบค่ะ
จริงเลยเนาะ
ค่ะ นอกจากว่าพิมพ์จะปลูกผักแล้วนะคะ ยังมีผลไม้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นแก้วมังกรค่ะ ออกผลแล้ว นะคะ สวยจังเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ รอบสวนรอบบ้านของป้าพิมพ์นะคะ ค่ะ สังเกตดูว่าจะมีแต่ต้นไม้ มีทั้งที่กินได้แล้วก็ปลูกไว้ยืนต้นนะคะไอ้ตรงนี้ก็ต้นชะอมนะคะ ปลูกไว้ แน่ทุกคนกำลังทำอะไรกัน กำลังพูดคุยกัน นี่นะคะ ป่ะเราไปดูไอ้สระน้ำไอ้บ่อปลานะคะ
อันนี้หญ้าแฝกนี่ที่แม่พิมพ์ปลูกนี่ก็เพื่อป้องกันขอบสระนี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
พังทลาย
พังทลาย
ทลายเนาะอันนี้
ค่ะ
รากหญ้าแฝกนี่มันก็จะช่วยยึดป้องกันดินไม่ให้ทลายอย่างเงี้ยค่ะ แฝกนี้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งการรักษาหน้าดิน แล้วก็มีการเกี่ยวใบนี่เราก็เป็นใช้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้ด้วย
โอ้ยฝนตกแล้วเนาะ
และอันนี้นะจะเอาหน่อยไหมอันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวโดยทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะใช้ทานในชีวิตประจำวันนะเนาะมันก็จะมีทุกอย่างที่หนูเห็นเนี่ยมันก็จะมีต้นแคนี่ก็โหระพาอย่างที่หนูเห็นนะคะ ถ่ายรูปกล้วยข้างหน้านี่ก็เป็นกล้วยสามารถกินทั้งผลสดหัวปลีแกงต้นกล้วยก็ได้ สามารถแปรรูปเป็นกล้วยฉาบกล้วยอบก็ได้เนาะ และนี่ต้นกะเพรายักษ์ นี่ต้นกะเพรา
มีมะเขือ
มะเขือก็มี ไม้ผลไอ้นี่ก็เป็นของกินผลไม้ก็มีฝรั่ง ฝรั่งนะ มะละกอก็มี อันนี้ก็มะเขืออันนี้อยากกินผัดเผ็ดก็ เรียบร้อยหมดไม่ต้องซื้อเลย
แกงเผ็ด
เนี่ยตะไคร้ นี่ก็กะเพราสีขาวเนาะกะเพรา อันนี้ก็กินได้หมด อันนี้ก็ต้นคูณ อันนี้ก็แกงใส่ปลาก็อร่อยค่ะ
พิมพ์ลงน้ำทำไม
อันนี้ก็หวายหน่อหวายนี่ก็แกงก็อร่อยค่ะ หวายนี่ก็ใช้ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เนาะ
Water
ฟังภาษาไม่รู้เรื่อง
อุตส่าห์พูดอังกฤษ
โอเค คือเป็นถังน้ำมักคือส่วนมากไม่ก็จะมักเป็นผลไม้ที่มีในสวนนะเนาะมันมีอันนี้เป็นทั้งสมุนไพรอันนี้คือเป็นมะขามป้อมมีสมอไทยเนาะแต่ถ้าเป็นแบบเฟืองนี่เขาก็จะใช้น้ำแบบเฟืองเนี่ยเอาไปทำน้ำยาล้างจานก็ได้ทำแชมพูทำสบู่ก็ได้เราเป็นส่วนผสมสมุนไพรหลายๆตัวเนาะ
อันนี้เปิดดูได้ก็ค่ะ
เปิดดูได้ไหมคะ
ก็เปิดดูได้แต่ว่าอันนี้มัน ต้องเปิดดูได้อันนี้คือ อันนี้คือน้ำมะขามป้อมแต่ถ้าเดียวถ้าเรา
ถ้าจะใช้ก็คือต้องเอา
ต้อง เอาที่ขาวๆนี่ออกอันนี้คือ
กากออกมันก็ค่ะ
ค่ะหลังจากที่ป้าพิมพ์ได้ให้สัมภาษณ์และพาพวกเราไปชมสวนแล้วนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณป้าพิมพ์ค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้แก่พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับ หลังจากออกบ้านป้าพิมพ์แล้วเราจะพาไป เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในแถบนี้กันนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพา ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วมีที่ไหนบ้าง
ค่ะสถานที่แรกที่เราพามานะคะ ก็คือน้ำตกแม่สายนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของอำเภอแม่ริมเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็น ATV Buggy เชียงใหม่ทัวร์นะคะ ก็จะเป็นการขับรถ ATV ค่ะท่องเที่ยวในป่านะคะ เป็นเส้นทางในป่า เนี่ยค่ะจะเป็นบรรยากาศโดยรอบมีรถ ATV จอดเรียงรายกันเต็มเลยน่าขับมากค่ะค่ะนี่นะคะก็จะเป็นศูนย์ฝึกลิง Monkey Center นะคะ ก็จะเป็นฝึกลิงโชว์การแสดงของลิงค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะคะ
จากที่ได้มอบหมายภารกิจให้น้องๆไปทำนะครับ ก็ได้ไปพบกับบุคคลพอเพียงท่านหนึ่ง นั่นก็คือป้าพิมพ์ ซึ่งสามารถใช้ชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นั่นก็คือการปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกทำให้ไม่ต้องเดือดร้อนกับสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน และเป็นการพึ่งตัวเองและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข คติในการดำเนินชีวิตของป้าพิมพ์ก็คือ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเป็นชีวิตที่มีความสุข แล้วคุณล่ะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วหรือยัง
ค่ะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้าพิมพ์ทำขึ้นเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ทำจากอะไรคะ
อันนี้เป็นแชมพูดอกอัญชันนะคะ เป็นแชมพูสมุนไพรเนาะเรียกสมุนไพรดอกอัญชัน อันนี้เป็นสีของดอกอัญชัน เป็นสีธรรมชาติเลยเนาะค่ะ และนี่ก็เป็นสบู่เหลวค่ะ อันนี้ก็เป็นสบู่เหลวนี่ก็เป็นสีขมิ้น เป็นสมุนไพรเหมือนกัน เป็นสบู่เหลวที่เป็นขมิ้น สีขมิ้นชันจริง ๆ เราไม่ใช่สีสังเคราะห์เนาะ อันนี้เป็นสีของธรรมชาติจริงๆอะค่ะ ค่ะทำใช้เองด้วยแล้วก็ทำขายด้วย ขายให้คนใกล้ชิดเนาะ ก็อนาคตก็อาจจะเปิดตัวขายไปให้มันกว้างขวางไปในตลาดที่มันกว้างขวางขึ้นเนี่ยค่ะ
อันนี้จะมีเป็นสองขนาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขวดเล็กขวดใหญ่
ค่ะ ก็มีสองขนาด เผื่อว่าให้คนที่เขาไม่กล้าใช้ก็ทดลองซื้อขวดเล็กไปใช้ก่อน ถ้าเขาเห็นผลว่าใช้ดีแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจมาซื้อขวดใหญ่ ก็เป็นการขยายโอกาสทางการตลาดของเราด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ จากที่เราได้ดูผลิตภัณฑ์ของป้าพิมพ์แล้วนะคะ คือเราพวกหนูนะคะอยากจะแนะนำนะคะป้าพิมพ์คือในเรื่องของโลโก้อย่างเงี้ยค่ะ คืออยากให้เด่นเด่นชัดกว่านี้ค่ะ เพื่อจะได้ขายออกสู่ตลาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ขายดีขึ้น อย่างเช่นเราก็น่าจะบอกว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ คือตอนนี้ที่ป้าพิมพ์ทำนี่คือว่า อันนี้เป็นการทดลองตลาดก่อนนะคะ ถ้าอนาคตถ้าสมมติว่าคนใช้เห็นว่าใช้ดีแล้ว เราก็จะทำให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะคือผลิตภัณฑ์ของป้าพิมพ์นะคะ
โชว์
มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ขวดเล็กค่ะ
โชว์สองอันอ่ะโชว์นี่